โห ดวงดีนะเนี่ย สัปดาห์นี้ดวงดีมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง Congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะ ยี่สิบถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นช่วงเวลานาทีทองนาทีเด็ดของคุณนะ ดูเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองฟ้าฝนเป็นใจอะไรอะไรก็โดนบันดาลให้คุณสมหมายสมปองเออ อะไรที่คุณรอคอยอะไรที่คุณหวังไว้มีโอกาสสมหวังดังใจปรารถนาต้องบอกเลยว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความโชคดีเป็นสัปดาห์แห่งดวงที่ดีเป็นสัปดาห์ที่ชีวิตของคุณจะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอุปสรรคมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณรอคอยอยู่มีอะไรบางอย่างมันไม่เป็นไปดังใจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดคับข้องใจอะไรก็แล้วแต่แต่สัปดาห์นี้ดูเหมือนกับฟ้าเปิดดวงเปิดดวงชะตาเปิดนะบุญกุศลที่สร้างมาทำงานนะทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองปกปักรักษาคุ้มครองป้องภัยอะไรที่เคยรู้สึกว่ามันล่าช้าไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานความสำเร็จธุรกิจอะไรต่างๆที่รู้สึกว่ารอคอยรอมันมาอย่างเนิ่นนานหรือล่าช้าเหลือเกินในสัปดาห์นี้ทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็ว การงานมีโอกาสประสบความสำเร็จหรือว่าสำเร็จเสร็จสิ้นได้อย่างรวดเร็วทันใจนะหวังงานได้งานอย่างรวดเร็วทันใจเออนะหวังเติบโต มีโอกาสได้เติบโตอย่างรวดเร็วทันใจธุรกิจที่อาจจะรู้สึกว่ามันเอ่อกำลงกำไรอะไรต่างๆมันล่าช้าเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้จะรวดเร็วทันใจเออ ความรักนะที่บางคนอาจจะยังติดกับดักอยู่กับความสัมพันธ์เดิมๆเก่าๆยังไม่ลืมคนเก่านู่นนี่นั่น move on เป็นวงกลม move on ไม่ได้สักทีสัปดาห์นี้อยู่ๆก็เหมือนมีฟ้าฝนเป็นใจดูเหมือนกับว่ามีอะไร ดลจิตดลใจให้สามารถ move on ได้ไวขึ้นนะเออส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนอะไรต่างๆมีโอกาสชัดเจนแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันปุบปับฉับพลันเป็นไปได้เช่นเดียวกันส่วนถ้าเกิดว่ามีคู่อยู่แล้วงอนกันอยู่ทะเลาะกันอยู่เหมือนกับว่าได้คลี่คลายได้คลายใจนะได้ปรับจูนทำความเข้าใจกันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นอย่างรวดเร็วภายในสัปดาห์นี้ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความสุขความสบายใจความสมหวังสิ่งที่รอคอยได้รับสมหวังสำเร็จดังใจอย่างรวดเร็วว่องไวและเป็นไปดังใจเหลือเกินนะ ใครแล้วทำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ